สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ สำหรับปีใหม่ในปีนี้ผมก็มีข้อคิดหนึ่งที่อยากจะมาฝากเอามาแชร์ให้กับทุกคน ก็คือเป็นข้อคิดเนี้ยผมได้เอามาจากภาพยนตร์เรื่องไทบ้าน BNK48 ครับก็สำหรับข้อคิดเนี้ยมันก็คือคำพูดสั้นๆ ก็คือคำว่าอย่าให้เสียงของคนอื่นมากลบเสียงในใจของเรา เดี๋ยวผมจะมาขยายให้ฟังนะครับ แล้วก็จะมายกตัวอย่างให้ฟังด้วยว่าบุคคลหลาย ๆ คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็เชื่อแบบนั้น แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จจริง ๆ ครับ อย่างนี้ผมอธิบายแบบนี้ คือเราทุกคนเนี่ยจะรู้ตัวเองอยู่แล้วครับว่าเราทำอะไรไปเพื่ออะไร แล้วเราทุกคนเนี่ยจะรู้แก่ใจครับว่าสิ่งต่างๆ ที่เป็นตัวเราเนี่ยคืออะไร คือสุดท้ายเนี่ยไม่มีใครรู้จักเราดีเท่ากับตัวเรานะครับ อันนี้คือ concept สำคัญนะครับ ไม่มีใครรู้จักตัวเราดีเท่ากับตัวเราแล้วนะครับ ไม่มีครับ คนอื่นต่อให้รู้ดีแค่ไหนก็ไม่รู้เท่ากับตัวเราครับ ทีนี้ สิ่งที่ ผมอยากจะฝากบอกไว้ก็คือ ถ้าหากว่าตัวเราเนี่ยเรารู้ตัวว่าเราทำอะไรลงไปครับ เราทำเพื่ออะไร เราให้อะไรแก่คนอื่นครับ สิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรอะไรแบบนี้ แล้วก็เราทำไปเนี่ยเราเห็นเป้าหมายแล้วว่ามันควรจะเป็นอย่างไรอะไรแบบนี้ แต่มีคนอื่นมาวิจารณ์เราครับ มีคนอื่นมาแซะกันแนะกันแหนหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ มากดเราก็ได้อะไรแบบเนี้ย เราไม่จำเป็นต้องไปฟังเขาครับ เราอย่าให้เสียงของคนอื่นนะครับมาดังกว่าเสียงในใจของเรา นี่คือข้อคิดสำคัญครับ คืออย่างนี้ คือผมยกตัวอย่างก็ได้ว่า ถ้าเกิดว่าเสียงของคนอื่นครับ เสียงของคนอื่นเขาวิจารณ์เรานะครับว่าเราเนี่ยไม่โอเคยังไงนะครับ วิจารณ์ติติงเพื่อทำให้เราได้ดี แบบนั้นนะเราควรจะต้องรับฟัง และยิ่งต้องขอบคุณเขาด้วยซ้ำที่เขาวิจารณ์เราเพื่อทำให้เราได้ดีขึ้น ต้องขอบคุณเขาด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดว่าเสียงวิจารณ์นั้นเป็นการวิจารณ์ในทางลบ วิจารณ์เพื่อกดเราให้ต่ำลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่า bias เราอคติกับเรานะครับ อิจฉาเรานะครับ มองว่าเราอวดดีอะไรด้อยค่าเราอะไรอย่างเงี้ยหมั่นไส้เราอะไรก็แล้วแต่คำวิจารณ์เหล่านั้นน่ะไม่จำเป็นต้องไปฟัง ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นเลยต้องไปฟัง เพราะว่าถ้าฟังไปแล้วมันแย่จะฟังทำไมถูกต้องไหมแล้วเขาก็ไม่ได้รู้จักเราดีขนาดนั้นด้วย หรือเขาอาจจะ bias เราเขามองเราในแง่ลบอ่ะไม่มีประโยชน์ครับ เราไม่จำเป็นต้องไปแคร์เสียงคนเหล่านั้น เพราะว่าแคร์ไปก็เท่านั้นนะครับ แคร์ไปอ่ะเขาก็ไม่ฟังเราอยู่ดี ถูกต้องไหมคือเราแคร์คนกลุ่มนั้นไป แคร์ไปยังไงเขาก็ไม่ฟังเรา ต่อให้เราทำดีกับเขาแค่ไหนเขาก็ไม่เห็นค่าของเราอยู่ดี เพราะเขา bias เราไปแล้ว นี่คือความจริงนะ คือสุดท้ายเนี่ยผมเลยมองว่าสุดท้ายเนี่ยถ้า 90% เนี่ยมองว่าคุณดี อีก 10% หรือมากกว่านั้นนะอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่อะแปลว่าส่วนใหญ่มองว่าคุณดี ก็แปลว่าคุณดีจริงนะครับ ก็อาจจะมีแค่คนกลุ่มน้อยๆที่เขา bias คุณ แต่ถ้าเกิดว่า คนส่วนใหญ่มองว่าคุณไม่โอเค อันนี้คุณต้องกลับไปแก้ไขตัวเองนะว่าปัญหาของคุณคืออะไรเนาะ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างคนที่เขาประสบความสำเร็จโดยที่เขาไม่ฟังเสียงของคนอื่นมากจนเกินไปครับ ก็คือเขาเชื่อตัวเขาเองมากกว่าเสียงคนอื่น มากกว่าเสียงนินทาด่าทอคนอื่นครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกันนะ ผมขออนุญาตอ่าน iPad นะครับ พอดีว่า เยอะครับ <laughs> จำไม่ได้ทั้งหมดนะครับ ถ้าในวันนั้นพระพุทธเจ้าใส่ใจกับคำด่าดูถูก นินทาของชาวบ้านมากจนเกินไป ท่านก็คงจะไม่ได้เป็นศาสดาระดับโลกในวันนี้นะ ถ้าในวันนั้นเลสพอลนะครับคุณเลสพอลฟังแต่เสียงวิจารณ์ในด้านลบเกี่ยวกับเรื่องของกีตาร์ที่เขาคิดค้นมากจนเกินไป ทุกวันนี้ก็คงจะไม่มีกีตาร์ระดับตำนานอย่างกีตาร์ยี่ห้อ Gibson Les Paul นะครับให้คนทั่วโลกได้เล่นกัน ถ้าในวันนั้นซูซานบอยครับฟังแต่เสียงคนดูถูกมากจนเกินไป จนกระทั่งเขาเลิกร้องเพลง เขาก็คงจะไม่สามารถขึ้นไปร้องเพลงต่อหน้าควีนอลิซาเบธที่ 2 ได้อย่างที่เขาทำให้คนทั่วโลกได้เห็นกัน ถ้าในวันนั้น J.K. Rowling ฟังแต่เสียงคนนินทามากจนเกินไป แล้วเลิกเขียนหนังสือ ทุกวันนี้เราก็คงจะไม่มีหนังสือเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ครับให้คนทั่วโลกได้เสพกัน ถ้าในวันนั้นครับเจมส์คาเมรอนคริสโตเฟอร์โนแลนยอมแพ้ต่อเสียงด่าว่าทำหนังไม่ดีทำหนังห่วยกำกับหนังห่วยแตกแบบนี้ครับเลิกทำหนังไปเถอะนะครับยอมแพ้ต่อคำพูดเหล่านี้ ทุกวันนี้เราก็คงจะไม่มีภาพยนตร์นะระดับตำนานให้พวกเราได้ดูกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไททานิกนะครับ Terminator อย่างเงี้ยอวตารนะครับแล้วก็ ถ้าคริสโตเฟอร์โนแลนก็แบทแมนใช่ไหมอะไรแล้วก็ Interstellar นะครับจนกระทั่งสุดท้ายภาพยนตร์พวกนี้ทำลายสถิติโลกต่างๆมากมายครับถ้าในวันนั้นเขาฟังว่ากำกับหนังได้ห่วยแตกกับคำวิจารณ์บางคน เขาก็คงเลิกทำหนังไปสุดท้ายภาพยนตร์พวกนี้ไม่เกิดขึ้นครับ มาครับมาดูคนไทยกันบ้างครับถ้าในวันนั้นอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ฟังแต่เสียงที่มีแต่คนด่าว่าเขาเป็นคนบ้าจนเลิกทำงานศิลปะไป ทุกวันนี้ก็คงจะไม่มีวัดร่องขุนให้พวกเราได้ชื่นชมความงดงามกัน ถ้าในวันนั้นคุณตันอิชิตันเชื่อคำพูดของชาวบ้านที่เขาพูดกันว่าคนเรียนจบแค่ป.4 ทำธุรกิจไม่ได้ทุกวันนี้คุณตันก็คงจะไม่ได้ประสบความสำเร็จในการเป็นนักธุรกิจระดับต้นๆของประเทศ ถ้าในวันนั้นวงคาราบาวและวงบอดี้สแลมเชื่อในคำพูดของคนในวงการและคำพูดของหลายๆคนว่าวงไม่มีทางมีชื่อเสียงได้เพราะแทบไม่มีคนดูคอนเสิร์ตในช่วงแรกๆทุกวันนี้ก็คงจะไม่มีวงดนตรีที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยอย่างสองวันนี้ให้เราได้ชื่นชมกันและคนนี้ไอดอลผมครับถ้าในวันนั้นคุณขุนเขาสิทธุเสนขจรบุตรฟังแต่เสียงที่มีแต่คนอิจฉาว่ามองว่าเขาอ้ออวดนะครับโอ้อวดนะครับจนกระทั่งเขาเลิกเขียนหนังสือไปคือคนอิจฉาเขาโอ้อวดนะประมาณนี้นะครับแล้วเขาเลิกเขียนหนังสือไปทุกวันนี้ก็คงจะไม่มีหนังสือแนวจิตวิทยานะครับที่ขึ้น bestseller พร้อมกันถึง9เล่ม ทั้งที่เป็นนักเขียนคนเดียวกันในร้านเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วอย่าให้เสียงของคนอื่นมากลบเสียงในใจของเราครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ